สวัสดีครับโปเต้นะครับ ครั้งนี้โปเต้จะมาแนะนำเรื่องของการซ้อมท่า Impact อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ แต่ จะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะว่าการซ้อมท่า Impact เนี่ยมันคือท่าบังคับในการเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว ถ้าท่า Impact ของคุณดีใช่ไหมครับ คุณก็จะเข้าบอลได้ง่าย พอเข้าบอลได้ง่ายสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ ระยะแล้วก็ทิศทางนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าท่า Impact นั้นอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่สนามไดรฟ์ใช่ไหมครับ เราก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในมือหรือว่าบางคนอยู่บ้านเนี่ยบ้านมีพื้นที่นะครับ ในการที่จะซ้อมก็ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านไป แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่พื้นที่ที่บ้านน้อยนะครับ ก็อาจจะ ยากนิดนึงถ้ามีอุปกรณ์หรือมีไม้กอล์ฟอยู่ในมือแบบนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าถ้า Impact เป็นยังไงนะครับโปเต้เน้นถ่ายครึ่งตัวนะครับ จะได้เห็นภาพมุมมือซึ่งเป็นสิ่งที่โปเต้อยากจะแนะนำให้กับทุกๆท่านในคลิปนี้นะครับ ปกติเวลาที่เรายืน set up นะครับ พอเราจับ grip เข้าไปนะครับ ขอให้ทุกท่านดูนะครับที่มุมข้อมือซ้าย กับมุมข้อมือขวาอ่ะขออนุญาตถอดนาฬิกานิดนึงนะครับ โอเคจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะโอเค set up นะครับ พอเราจับ grip ของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจับ grip ของเราเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามุมมือซ้าย กับมุมของมือขวาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการทิ้งและห้อยลงไปด้านล่างตรงๆแบบนี้นะครับสบายๆแล้วก็จับ ครับ สบายๆแล้วก็จับนะฮะ ทีนี้ตอนที่เรา Impact นะครับก็คือพอเราขึ้นไม้กอล์ฟไปปุ๊บลงมาสู่ตำแหน่งของ Impact นะครับตำแหน่งของ Impact ในแนวทางของโปรเต้เนี่ยครับหนึ่งก็คือจะเห็นว่าน้ำหนักเราเนี่ยมันมาทางซ้ายนะอันนี้ท่า Impact ธรรมชาติก่อน นะครับ หัวไหล่ขนานกับแนว target สะโพกเปิดเราจะเห็นว่ามุมของข้อมือซ้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นมุมนี้ละมันเหมือนกับโก่งขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ครับนะจากตรงนี้มันจะโก่งมาเป็นรูปนี้ครับ ดูด้านหน้านะครับจากตรงนี้ก่อนเห็นชัดๆมันจะโก่งเป็นรูปนี้ ครับลงมา Impact โก่งข้อมือเล็กน้อย การที่ต้องโก่งข้อมือเล็กน้อยเพราะว่าเราจะป้องกันหรือเราจะบล็อกไม่ให้มันเกิดท่านี้คืองัด งัด อย่างนี้นะครับมันจะเจ็บข้อมือแล้วตีแล้วไม่ได้ระยะเพราะว่าองศาหน้าไม้มันจะหงายขึ้นมาอย่างนี้ ฉะนั้นลงมามือซ้ายเป็นรูปนี้นะครับอ่ะดูที่มือขวาพอขึ้นไม้ไปปุ๊บ มันมีมุมมือขวาเป็นรูปนี้ครับ มุมมือขวาเป็นรูปนี้ นะฮะมุมมือขวาเป็นรูปนี้ นะครับ ตอนลงมาจะเป็นท่านี้ เราจะรักษามุมมือขวาไว้ set up แล้วก็ Impact รักษามุมมือขวาไว้ครับตรงนี้ครับ เพราะตอนที่เรา set up มันไม่มีมุมครับตอน Impact มุมเนี้ย มันจะเกิดขึ้นครับ นี่คือตำแหน่งของมุมข้อมือในการ Impact ทีนี้ อยู่บ้านทำยังไง โดยส่วนใหญ่เวลาที่โปเต้ซ้อมเองอยู่บ้านนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะ set up ปุ๊บ Impact ถอยหลังนิดนึงนะครับ set up ปุ๊บ Impact หมุนสะโพกดันหลังมือซ้าย ดูข้อมือนะครับปุ๊บ หมุนสะโพกซ้ายเปิดออกหมุนเปิดออก ผมจะดันหลังมือซ้ายหรือข้อมือซ้าย ให้มันโค้ง มันเลยทำให้ข้อมือขวาผมเกิดรูปนี้ set up นะครับขึ้น เปิดสะโพก โก่งข้อมือซ้าย มุมขวาเป็นรูปนี้นอน Impact มันจะเป็นรูปนี้แหละครับ ขึ้น ปึ๊บ Impact งั้นอยู่บ้านครับ ลองฝึกท่านี้ดูครับ Set up Impact Set up Impact ท่านี้เลยนะครับ ทีหนึ่ง Set up Impact วิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีฝึกแบบง่ายๆ ฝึกแบบ เขาเรียกว่าจังหวะปิดคือตัดภาพนี้มาซ้อมโดยเฉพาะ เวลาเราซ้อมได้เสร็จแล้ว หรือว่าเราคิดว่าท่าเราโอเค ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเข้าสนามได้เอาท่านี้มาลองตีดูนะครับ ดูซิว่าเข้าบอลแน่นขึ้นไหมทิศทางเป็นยังไง ผมเชื่อว่า มีประโยชน์แน่นอนนะครับ เพราะส่วนตัวผม ซ้อมแบบนี้แล้วก็สอนลูกศิษย์แบบนี้ วันนี้เอาเคล็ดวิชามาบอกกัน วันนี้สวัสดีนะครับ